เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหน้าที่รายการของเราและครับน้องออม
ค่ะ
วิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีนำนักเรียนและก็บุคลากรเข้าศึกษาดูงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี NBT ภาคใต้ของเรานะครับนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนครับ โดยนางสาวนภัสสุมโนครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับคณะอาจารย์นักเรียนบุคลากรจากวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีนำโดยนางสาวชันธนาโพธิครูประเสริฐผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ทางนี้นะครับเพื่อนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษานะครับได้มองเห็นจุดเด่นของการจัดการศึกษาสายอาชีพของสถานศึกษาต่างๆนะครับนำมาสู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยมีนักเรียนสาขาอาหารเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาไฟฟ้ากำลังจำนวน 20 คนนี้แหละครับเข้ามาชมนะ
ค่ะก็น้องๆก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมรายการสดของเรารายการแหลงข่าวชาวใต้นี่แหละค่ะในสตูดิโอใหญ่ของสถานีมาดูการถ่ายทำรายการการใช้แซงใช้กลองและก็เทคนิคอื่นๆรวมไปถึงการไปแลห้องควบคุมการผลิตนะคะนักเรียนที่มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ก็ประทับใจนะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆด้านอาชีพได้เรียนรู้การผลิตสื่อโทรทัศน์นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องๆกันแลค่ะ
มาดูงานที่นี่นะคะก็จะได้เกี่ยวกับการเห็นเขาทำงานในชีวิตจริงๆ แล้วก็เป็นเบื้องหลังในการทำงานของ NBT ค่ะ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้ค่ะ เพราะว่าในการทำงานมันก็จะมีการซับซ้อนในการทำงาน ก็จะเห็นหมดเลยค่ะ
ก็ได้ รู้ค่ะว่าที่นี่ทำงานเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ได้มาเรียนรู้เบื้องต้นค่ะ ก็ชอบเรื่องห้องควบคุมด้านบนค่ะ ได้รู้เกี่ยวกับการควบคุมว่าพี่ๆเขาจะ ควบคุมยังไง รูปแบบมันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ